โอ้โห ของชิ้นนี้น่ารักมากๆเลย เป็นตุ๊กตาน้องหมาใส่สูทสีแดงนั่นเอง แจกตั้งหนึ่งแสนชิ้นนะคะน้องๆบอกเลยว่าเยอะมากๆเลย นี่ค่ะพี่แป้งจะใส่ให้น้องๆดูของชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะว่ามาตอนไหน เขานะคะบอกว่าเขาจะแจกหนึ่งแสนชิ้นใช่ไหม จะมาในวันนี้นะคะ เวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา หรือคืนนี้นั่นเอง น้องๆคนไหนที่อยากได้ปักหมุดรอเลยค่ะ ซึ่งวิธีการรับเนี่ยไม่น่าจะยากนะคะน้องๆ เพราะเขาแจกเยอะมากๆแบบนี้ แต่การรับนั่นก็คือน้องๆนะคะ ต้องไปดูไลฟ์สดของเขา ซึ่งเขานะคะจะให้ลิงก์ map มา หรือบอกวิธีการรับนะคะว่าต้องรับยังไง อาจจะเป็นแค่การกดเข้าไปใน map แล้วก็รับเลยก็ได้นะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้กับน้องๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือลิงก์ของให้น้องๆเช็คนะคะว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว อย่าลืมนะคะ คืนนี้เวลาตีหนึ่งเท่านั้นนะ ต้องมาเอานะบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะชิ้นนี้มันน่ารักฝุดๆไปเลยอะ